โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาสุ่มกิจกรรมใหม่นะครับผมนะ ก็ขออภัยที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้คนดูดูเลยนะครับผมช่วงนี้ ก็กิจกรรมใหม่เป็นร้านค้าโมโคนะครับผมอยู่ไหนวะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น ไอ ดี นี้เท่าไหร่นะครับผมนี่นะร้านค้าโมโคนะครับระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับผมมามาดูกันว่ามีของอะไรใหม่อะไรบ้างนะครับผม โอเคอยู่นี่เนาะโอเค ให้ดูของก่อนละกันนะครับผมของ ของทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมีอ๋ออันนี้เป็นของแรด้วยนะทำไม จี เอ็ม บอกว่าของแรวะทำไมเอากลับมาวะเนี่ย ก็จะมีชุดใหม่นะครับชุดนี้เลย โหเสื้อเท่นะคุณดู เดี๋ยวขอดูเสื้อรอบๆหน่อยนะครับนะครับผมนะครับอะไรวะ เสื้อมันจะออกก็เท่อยู่นะคุณดูทำไปเล่นไปเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ากับชุดไหนหรือเปล่าเพราะมันออกแนวหุ่นยนต์ นิดนึงนะครับผม มีเสื้ออีกตัวนึงอ่ะที่สวยสวยกว่านี้อ่ะคนดูที่มันจะเป็นอ่า เสื้อเป็นกระเป๋าคาดแบบนี้แหละแต่จะเป็นสีดำอ่ะออกแรๆนิดนึงอ่ะ ผมว่าอันนั้นน่าจะสวยกว่านะครับแล้วก็เป็นชุด มาลองกองแกงนะครับชุดเนี้ย <laughs> เซตมนมนลักฟรีไฟ แล้วก็เป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะครับแล้วก็เป็น เอ เค นะครับแล้วก็เป็นคาตานะตัวนี้ตัวนี้เขาก็บอกว่ามีแรอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับมาผมจะเอาเป็นคาตานะละกันนะผมขออนุญาตไม่เอาชุดนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่อันนี้ก็มีแล้วก็จะเป็นหัวฟางตัวนี้ ที่คนดังก็ใส่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นแว่นตาตัวนี้ กระเป๋านะครับแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ผมเอาเป็นนี่ละกันสองรางวัลนี้นะครับผมเป็นคาตานะกับเสื้อตัวนี้นะครับผมมา เมื่อยืนยันแล้วไม่สามารถเปลี่ยนรางวัลได้โอเค ระยะเวลากิจกรรมแค่เจ็ดวันนะครับคนดูบอกไปแล้วเนาะโอเคมาอันแรกเก้าเพชรนะครับ ต้องแจ้งเตือน ผมก็ไม่เข้าใจกิจกรรมนี้เหมือนกันนะคนดู ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันโอเคได้ เอ็ก เอ็ม แปด นะครับสี่สิบเก้าเพชรนะครับ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะผมก็จะสุ่มให้คนดูดู เฮ้ย อ๋อสัตว์เลี้ยงเนาะสัตว์เลี้ยงโอเคหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ โอเค ไปสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เป็นร่มนะครับร่มร่ม ไป โอเคได้เสื้อแล้วนะครับผม เสื้อตัวนี้ถ้าเอาเสื้อตัวนี้มันหมดกี่เพชรเองวะคนดูจาก พันห้าร้อย ประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับผม หนึ่งพัน เพชรใช่ปะผมมี ห้าพันหกร้อย เพชรมันน่าจะหมดแค่พันเพชรแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อีกหกร้อยเพชรก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับคนดู หกพันหนึ่งร้อย เพชรได้เสื้อตัวนี้กับคาตานะนะครับผมก็คาตานะนี้ เปรียบไปพันเพชรละกันคนดู ไม่รู้ว่าจะมาบ่อยหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันมารอบนี้น่าจะรอบที่สามแล้วหรือเปล่า รอบที่สองรอบที่สามแล้วนะครับผมรอบหน้าอาจถูกลงก็ได้นะครับคนดูถ้าไม่ถูกลงก็แพงไปเลยอ่ะคนดูก็เก็บไว้ก็ได้นะ ผมขออนุญาตเก็บไว้ละกันนะครับผม ไอ ดี นี้ โอเคเหลือ สี่พัน เพชรเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มกิจกรรมพี่ตูนต่อเลยละกันนะครับผม เห็นปะโอเค เดี๋ยวสุ่มกิจกรรมพี่ตูนให้ดูละกันนะครับคนดูเพราะว่าผมก็เกลือไปเยอะอยู่นะ มาเดี๋ยวผมจะสุ่ม สิบไปเลยนะครับผมงบผมแค่ สองพัน เพชรนะถ้าไม่ได้ก็คือคงไม่ได้เอาเซตพี่ตูนแล้วนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะเกลือแหละคนดูเนาะเอาง่ายๆนะครับมันเกลือมากเลยนะครับ มา โอเคยังไม่ได้นะครับ ไม่ได้เฮ้ยได้เก้าสิบเก้าเพชรมาด้วยนะ ก็ไม่มาเลย ไม่มาเลย เนี่ยมันมันมันเกลือคนดู ทำไมมันเกลือขนาดนี้ดูดิ มาเปลืองกับกิจกรรมนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ดูดิ อีกห้าร้อยเพชรเองคนดู ไม่ออกเลยอ่ะมันบั๊กหรือเปล่าอ่ะ ดูดิ ฮะ ดูดิ กิจกรรมพี่ตูนอ่ะเกลือมากคนดูเกลือมากเกลือจะจัดเลย เนี่ยมันได้แต่กระเป๋าไอ้เนี่ย ทำไมวะ มันเท่เหรอคนดู ผมหมดกับกิจกรรมเนี่ยประมาณ เท่าไหร่วะ ถ้านับเป็นเพชรเนี่ยหลายพันเพชรนะคนดูเกือบ สี่พัน ห้าพัน เพชรเลยนะกิจกรรมเนี่ยอันเดียวอ่ะผมขอลองเหลืออีก พันห้าร้อย แล้วกันคนดูจะกดสิบเก้าเลยรัวๆเลย ขออีก พันห้าร้อย แล้วกัน นี่ไงล่ะ เออ สักทีเถอะ แม่งเปลือง <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมน้ำเสียงไม่ค่อยดีเลย นะได้มาชุดพี่ตูนแล้วนะครับได้แล้วนะครับก็หมดไปอันชุดพี่ตูนเนี่ยถ้า หมดไปประมาณ ห้าพัน เพชรได้มั้งคนดูชุดเนี่ย ก็ถือว่าแพงนะครับคนดูเพราะคนดูใส่เยอะกันก็เลยแพง แล้วก็ผมได้อะไรมาอีกได้ร่มอ๋อ ผมสุ่มอะไรให้ดูนะคนดูอ๋อเสื้อโอ้ขออภัยด้วยนะครับผมเสื้อเสื้อเดี๋ยวใส่เสื้อให้ดูเสื้อนี้เป็นกรอบทองด้วยนะครับซ่อนกระเป๋าไม่ได้เนาะนี่ เอากระเป๋าออกนิดนึง มาสุ่มกันได้นะครับเสื้อมันค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ ไหนวะกระเป๋าออกแป๊บนึง นี่ เสื้อนะครับผมเดี๋ยวดูให้ดูตรงนี้ ขออภัยคนดูที่ไม่ค่อยได้มาสุ่มอะไรให้ดูหน่อยนะครับช่วงนี้นะเพราะติดดันแรงอยู่นิดนึงเฮ้ยสวยนะคนดูใส่กับเสื้อไฟได้พอดีเลยดูดิสวยนะสวยสวย สวยสวย แต่ถ้าลายสักมันน่าจะสวยกว่านี้หน่อยอะ แบบขอเป็นลายดีๆ สักนิดนึง มา เดี๋ยวใส่กับชุดให้ดูแล้วกันครับ นี่ใส่กับเสื้อขาวก็เท่นะทำไปเล่นไปเนี่ยสวยนะครับสวย กางเกงนี้แหละอ่ากางเกงนี้ก็ประมาณนึงนะครับผม นี่ใส่กับ กางเกงนี้ของพี่ตูนนะครับก็ผมว่ามันเป็นเสื้อค่อนข้างที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่คนน่าจะใส่เยอะในอนาคตนะครับคนดูแล้วกิจกรรมไม่แพงเลย ไปสุ่มกันได้นะครับผมไปสุ่มกันได้ คุ้มกว่ากางเกงพี่ตูนเยอะเลย กางเกงพี่ตูนอ่ะถ้าใครได้ ถ้าใครแบบติดตามมาตั้งแต่แรกๆรอบแรกอาจจะ รอบแรกแพงหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้แต่รอบสองอ่ะรอบสองไม่แพงเลยเว้ยรอบสอง ไอ ดี เก่าผมอ่ะ ผมเคยมีนะคนดูผม ไอ ดี ไอ ดี นี้ไม่ใช่แบบ ไอ ดี ปั้นมาตั้งแต่แรกๆนะแต่ผมซื้อมาปั้นเอา กางเกงพี่ตูนตอนมันมารอบสองมันประมาณหมดแบบ มันเป็นตู้สุ่มอ่ะคนดูสุ่มแล้วก็จะมีไพ่สามใบอ่ะ ไอ ดี นั้นจะเอ้ยมาครั้งนั้นจะหมดประมาณผมหมดประมาณ สองพันห้าร้อย มั้ง สองพันห้าร้อย หรือ หรือเท่าไหร่วะ สองพันห้าร้อย หรือ สองพัน นี่แหละคนดูแล้วก็ผ้าปิดปากอันนี้ผมหมดแค่เจ็ดร้อยเพชรเองนะตอนมากิจกรรมอีกแบบหนึ่ง ผมว่าน่าจะเข้ากับกางเกงไฟมากกว่านะครับดู ผมนึกว่าจะไม่ออกนะกางเกงขาวพี่ตูนอะผมใจหายเลย อ๋อแล้วก็คาตานะเนาะคนดูคาตานะคาตานะเดี๋ยวให้ดูคาตานะด้วยนะครับ คาตานะอยู่ไหนวะ ก็มาชิวๆแล้วกันเนาะคนดูคลิปนี้นะครับผม นี่คาตานะตัวนี้นะครับผม นี่ตัวแรๆเขาบอกว่าจะมีประมาณสองตัวนี้แหละนะครับคนดู อันนี้ไม่แรหรอก อันเนี้ยเขาบอกว่ามันแบบไม่เชิงแรแหละคนดูแต่คนแบบไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่นะครับ นี่ใส่ให้ดู ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ผมได้อะไรมาอีกวะ อ๋ออันนี้เป็นชุดพี่ตูนเนาะ โอเคเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมเปิดกล่องสุ่ม skin สักนิดนึงดีกว่าผมได้มาเผื่อมันได้ถาวรเนาะ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลย ชิวๆแล้วกันนะคนดูคลิปนี้นะครับผม โอ้โหอันนี้น่าจะได้ของหมดแล้ว เป็นอันนี้สิบเก้ากล่องเลยขอ เอ็กซ์ แปด หน่อยเถอะจะคุ้มเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ได้จริง ขอบคุณครับ ถือว่าไม่เกลือแล้วคนดูไม่เกลือนะ กิจกรรมพี่ตูนไม่เกลือนะ <laughs> ได้ เอ็ก เอ็ม แปด ว่ะ คุ้มนะคนดูคุ้มจัดเลย ได้ เอ็ก เอ็ม แปด ด้วยอ่ะ ไหนวะ ได้ ยู เอ็ม พี ด้วยเหรอ เฮ้ย สวยสวยสวยได้ ยู เอ็ม พี ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ็ก เอ็ม แปด ด้วย เฮ้ย มาดิ ไหนวะ เอ็ก เอ็ม แปด ผมตื่นเต้นเลยว่ะ ตอนนั้นก็ได้ M เอ็ม หนึ่งสี่ นะ เอ็ก เอ็ม แปด อยู่ไหนวะ อักยังกังอยู่ นี่ เอ็ก เอ็ม แปด ด้วย เอาดิ เอาสุดแล้ว แต่ว่าถ้า เอ็ก เอ็ม แปด Evo มาผมก็น่าจะเก็บอยู่นะคนดู เอ็ก เอ็ม แปด Evo อะ แต่ถ้าแบบใครไม่มีงบก็ไม่ควรเก็บหรอกคนดู เพราะว่าอันนี้มันก็ใช้ได้แล้วนะครับผม แต่ เอ็ก เอ็ม แปด Evo น่าจะบวกแม่นยำมั้ง หรือว่า damage อีกหนึ่งมั้ง โอเคคนดู น่าจะเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้มาสุ่มก็ขออภัยด้วยนะครับผมดันแต้มนะ ช่วงนี้ผมดัน ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี นี้นะครับผมเนี่ย เนี่ยดันได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับคนดูจาก rank bronze เลยอ่ะจาก ไอ ดี ไม่มีคนเล่นเลย โอเคคลิปนี้มันเปื่อยๆไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ไปติดตามได้นะที่เพจผมนะครับ Balance Gaming อยู่ใต้ description ด้านล่างคลิปก็มีนะครับผมก็คลิปนี้น่าจะเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ